เมื่อกี้พอได้ฟังจากตั้งแต่ประเด็นแรกค่ะผมคิดว่า เรื่องของการทำรายงานเนี่ยมันก็แต่ละตัวเนี่ยจะมีคล้ายๆว่ามีบทบาทที่ค่อนข้างชัดเจนนะอุ้มลองยกตัวอย่างอะค่ะว่า ในของสสสเองอะทำงานมา 20 ปีเรามีรายงานอะไรที่จะนำเสนอต่อภาคประชาชนแล้วก็ท่านกรรมการต่างๆนะคะ เล่มแรกเนี่ยเรามีรายงานประจำปีนะถ้า หลายๆท่านคงเห็นแล้วว่าแบบสสมีรายงานประจำปีนะคะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะทำก็คือเอาผลงานสำเร็จที่สสสเนี่ยทำร่วมงานกับภาคีเครือข่ายทุกท่านนะคะเป็นหลักเลย ก็จะไม่ได้พูดเหมือนว่ากระแสด้านนอกเป็นยังไงอันนี้ก็จะเน้นไปเลยค่ะว่าช่วงปีที่ผ่านมาสสสทำอะไรไปบ้างนะคะมีผลงานเด่นมีอะไรเป็นเรื่องราวที่จะต้องทำงานต่อ นะอันนั้นคือรายงานประจำปีนะคะ ตอนที่เราเริ่มของรายงานสุขภาพคนไทยผมเข้าใจว่าเราเริ่มตั้งแต่ปี 46 นะเล่มแรกออกมาตอนปี 47 เนี่ยตอนนั้นเรามองว่าเราน่าจะเป็นการช่วยการวิเคราะห์ภาพ เหมือนเป็นภาพใหญ่อะค่ะว่าตอนนี้มันมีเรื่องอะไรที่มันมีผลกระทบหลายๆเรื่องซึ่งบางเรื่องก็อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่สสไปเล่นนะคะแต่ก็เป็นประเด็นที่จะทำให้เห็นว่า ตัวมันจะมี3 part ใช่ไหมผมเข้าใจว่าทาง อาจารย์ก็ได้แบบมีการนำเสนอไปบ้างแล้วคืออันแรกคือมีพวกกลุ่มตัวชี้วัดนะ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ใช้ตัวเลขเป็นตัวเล่าเรื่อง ส่วนที่2เราก็จะมีเหมือนเป็นสถานการณ์10เรื่องเด่น เราก็ได้แบบโอ้โหรีวิวกันแล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยช่วยทำให้ประเด็นมีความกระชับขึ้นนะคะ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเด่นประจำฉบับซึ่งเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็คงจะได้คุยต่อนะคะทางมหิดลก็ช่วยเราทำเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี 47 แล้วนะคะสสเองเนี่ย เพิ่งเริ่มได้3ปีคือตัว Thai Health Watch ผมคิดว่าพี่ๆหลายๆท่านก็คงจะเห็นตัว Thai Health Watch มาบ้างแล้ว Thai Health Watch ก็จะมีบทบาทอีกแบบหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรามองถึงสถานการณ์ก่อนว่าตอนนี้สถานการณ์ในเชิงตัวเลขเป็นยังไงบ้างอันที่2เราก็จะไปดูว่า ในโลกออนไลน์อะค่ะภาพรวมเนี่ยประชาชนให้ความสนใจกับประเด็นอะไรบ้างอันนี้เราก็จะทำงานพร้อมร่วมกับทางภาคเอกชนในการวิเคราะห์นะคะว่า มี keyword อะไรบ้างที่ประชาชนพูดในช่วงปีที่ผ่านมา ส่วนสุดท้ายของตัว Thai Health Watch เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของสสสต้องมี solution ในเรื่องนั้น เพราะถ้างั้นถ้าพี่ๆหรือหลายๆท่านนะคะได้เห็นก็คือว่าสสเองก็จะมี แบบไม่แค่ค่ะว่าเป็น3เลเวล และแต่ที่สำคัญที่สุดของทุกงานนี้คือ ตัวที่เราเอาไปใส่ในหนังสือเนี่ย มันเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดผมตอนนั้นผมเคยดูเรื่องของรายงานสุขภาพคนไทยปรากฏว่ากระดาษทดอ่ะก่อนที่จะมาเป็นเล่มเนี้ยเยอะมากค่ะพี่แต่ว่า เราต้องสังเคราะห์ให้ออกมาอยู่ใน30หน้ามันก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยอาจจะมีการขาดหายไปบ้างนะ แต่ทีนี้ทั้ง3เล่มนี้ว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้ประชาชนมีความเข้าใจ โดยเฉพาะตัว Thai Health Watch อันที่ต้องทำในปีนี้จะเป็นปีที่4นะคะเราทำมา3ปีเนี่ยคือเราจะไปเน้นเลยว่าประชาชนคุยเรื่องอะไร แล้วเราก็เอาประเด็นของรายงานสุขภาพคนไทยนะคะมาดู เรื่องไหนถ้ามัน match กับทางสสที่สสทำแล้วว่าแล้วเรามี solution ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น solution ในเชิงนโยบายนะคะแคมเปญผลงานของภาคีเครือข่ายเนี่ย ก็จะส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ใน Thai Health Watch ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นรายงานของสุขภาพคนไทยเราจะได้เห็นภาพกว้างซึ่งเมื่อกี้พี่ๆหลายคนก็มีสื่อแบบมีเขาเรียกว่ามีสะท้อนเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะคะว่า เราน่าจะทำ มีอาจจะมีบางส่วนที่เหมือนมีรายละเอียดนะเลยคิดว่าวันนี้เป็นวันที่เราได้เห็นนะคะว่าบางงานเนี่ยมันมีประเด็นต่อยอดแล้วก็ภาคีหรือพี่ๆที่ทำงานในประเด็นนั้นน่ะ ให้ความสนใจนะผมคิดว่าบางเรื่องมันไม่สามารถลงมาในรายละเอียดในภาพใหญ่ได้แต่ว่า มันเป็นการเริ่มต้นนะคะอยากให้3เล่มเนี้ยก็คงน่าจะเป็นเรื่องที่สามารถต่อยอดแล้วก็แบ่งบทบาทกันได้ว่าอันนี้น่าสนใจอย่างฟังเมื่อกี้ตอนฟังพี่ๆพูดเรื่องของตัวเรื่องครอบครัวมันมีหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยค่ะ ก็เลยตอนแรกก็จะยังชวนทางผอ.กบนะหรือ ท่านอาจารย์หลายๆท่านว่าเราจะทำยังไงให้ระหว่างปีเราได้เอาเรื่องของที่เรานำเสนอไปมาแตกย่อยอาจจะลงลึกไปบ้างนะคะในการในเชิงของภาพการสื่อสาร ก็คิดว่าในอนาคตเพราะปีนี้เป็นปีที่2นะคะที่ไม่แน่ใจเป็นปีที่2หรือเปล่าที่ทางรายงานสุขภาพคนไทยได้จัดวงแบบนี้นะคะซึ่งก็จะมีประโยชน์ ในการไปต่อปรับต่อภาพกันตอนเราทำ Health Watch นะคะ งานของรายงานสุขภาพคนไทยก็จะต้องเป็นประเด็นหนึ่งที่เราเอามาดูเลยว่า อุ๊ยมันมีเรื่องอะไรที่ ผู้ทรงคุณวุฒิหรือว่าใช้แล้วก็ต้องมาดูอีกว่าสสเราทำอะไรไปบ้างว่าตรงนี้ค่อนข้างลองนำมองแมปแล้วนะก็จะมีบางเรื่องที่สสเองก็อาจจะไม่ได้แตะนะคะเลยหรือว่าบางเรื่องที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นส่วนที่อย่างเรื่องโควิดผมคิดว่ายังไงอ่ะมันคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า เราจะไป attack ในเรื่องของขยะบ้างขยะติดเชื้อใช่ไหมคะการใช้ชีวิตใหม่ New Normal ที่สสทำมา ก็จะทำให้ประเด็นที่เวลาคุยอ่ะก็อาจจะมีการ มีมุมมองได้หลายมุมมองได้ในแต่ละเล่ม ตอนนี้ก็อาจจะยกของรายงานประจำปีของสสเนี่ยออกไปนิดนึงเพราะว่าเล่มนั้นก็อาจจะไว้ใช้ตอนที่โดยเฉพาะตอนเข้าครม.นะคะทุกกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็เอารายงานสุขภาพคนไทยแนบไปด้วยกับรายงานประจำปีเพราะว่าเราคิดว่า ผู้ทรงคุณวุฒิหรือสสตัวครม.เองน่าจะได้เห็นว่าสส ให้ความสนใจเรื่องอะไรแล้วมีประเด็นอะไรที่น่าจะเป็นแบบอาจจะตอนนี้สสจะยังไม่ทำแต่ในอนาคตเราก็ยังไม่แน่เหมือนเรื่องกัญชาค่ะเนี่ยสสเองก็อาจจะยังไม่ได้ชัดมากว่าโอ้มันจะมีแผนอะไรออกมานะคะแต่ว่าถ้าตอนนี้จะเห็นงานของสสก็คืออาจจะช่วยทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะในการทำเรื่องของการสื่อสาร แต่ตัว Thai Health Watch เองอะค่ะผมคิดว่าประเด็นหลายอันนะคะเรื่องอาหารเนาะเรื่อง ข่าวลวงนะคะมันเหมือนมันมีการเหมือนทำให้ประเด็นเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเพิ่มขึ้น ก็อยากให้พี่ๆอะค่ะลองมองในส่วน การใช้ประโยชน์จาก3เล่มรายงานของสสค่ะซึ่งก็จะมีบทที่แตกต่างกัน อันนึงที่ถ้าอยากจะเสนอให้กับทางรายงานสุขภาพคนไทยก็คือผมคิดว่าระหว่างทางเนี่ย ถ้าเราไม่ได้มีการนำเสนอโดยเอามาร่วมกันนะคะทั้ง3เล่มเนี่ยมาร่วมกันแล้วช่วยสังเคราะห์ในแต่ละประเด็น น่าสนใจ หรือเราอาจจะแบบในผมเข้าใจว่าตามผอ.กบก็จะมีเวทีที่จะลงไปสื่อสารแล้วก็ทำงานกับภาคีในแต่ละช่วงพอดีช่วงที่ผ่านมามันเป็นโควิดก็เลยยังอาจจะยังไม่ได้มีแต่ระหว่างทางเป็นส่วนที่สำคัญนะคะว่าเมื่อกี้พี่ๆพูดถึงเรื่องบางอย่างครอบครัวเนี่ยมันอาจจะต้องเจาะเป็นบางเรื่องใหม่แล้วเราก็ต้องไปทำงานกับสำนักที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นสำนัก4หรือเป็นสำนัก ที่เกี่ยวข้องกับทางเครื่องมือหรือว่าแผน13เองนะคะก็จะสามารถทำให้ งานเนี่ยมันมาเจอกันได้ความคาดหวังของตัวสสเองต่อรายงานแต่ละเล่มเนี่ยผมคิดว่าเราใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันอันนี้ค่อนข้างชัดค่ะ ก็ ตอนช่วงนี้ก็คิดว่าเรื่องของตัวข้อมูลก็ยังเป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการให้เห็น เหมือนเป็นประเด็นชี้นำให้กับสังคมนะคะหรือเป็นการวิเคราะห์สังเคราะห์ในอนาคตก็อาจจะต้องมีลึกมากขึ้นนะคะแต่ว่าคงจะเป็นการร่วมมือกันทำทั้งร่วมกับภาคีกับทาง ผู้ทรงคุณวุฒินะคะในการจัดทำรายงานแต่ละเล่มค่ะ